เจริญพรลูกๆผู้ฟังที่รักของแม่ญาณีทุกท่าน วันนี้แม่ญาณีจะพาลูกๆทุกคนไปสำรวจความลับแห่งโชคลาภ ที่ซ่อนอยู่ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความลับที่เชื่อมโยงเราเข้ากับพลังงานบริสุทธิ์ของเทวดาประจำตัว ลูกๆเคยสงสัยไหมว่า ทำไมบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ทำไมโชคลาภถึงหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย มันเป็นเรื่องของดวง โชคชะตา หรือเป็นเรื่องของการกระทำที่ชาญฉลาดตามหลักธรรม หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการอ้อนวอนขอพรจากเทวดา คือหนทางสู่ความร่ำรวย แต่แท้จริงแล้ว องค์พระศาสดาได้ทรงเปิดเผยเส้นทางที่ลึกซึ้งกว่านั้นไว้แล้ว เทวดาประจำตัว ไม่ได้ต้องการแค่คำสรรเสริญ แต่สิ่งที่ท่านเฝ้ารอคอยจากเราคือเสียงแห่งธรรม ที่ดังมาจากภายในของเราเอง ธรรมะบทเดียวที่เทวดารอฟังนี่แหละ คือกุญแจสำคัญ ในตอนนี้ ลูกๆจะได้เรียนรู้เคล็ดลับ 6 ประการตามหลักพุทธธรรม ที่จะช่วยเสริมบุญฤทธิ์ให้เทวดาประจำตัว ให้มีกำลังมากพอที่จะ เปิดทางทรัพย์ เรียกโชคลาภ และคุ้มครองดวงชะตาให้รุ่งเรืองอย่างยั่งยืน เราจะเปลี่ยนความเชื่อ ให้กลายเป็นการกระทำที่จับต้องได้ เพื่อให้ลูกๆทุกคนกลายเป็นผู้ที่ เทวดาเมตตาเปิดทางให้มีโชคลาภอย่างแท้จริง เตรียมใจให้พร้อม ฟังด้วยสติ และเริ่มการเดินทางแห่งธรรมะเพื่อความมั่งคั่งและสงบสุขไปพร้อมกับแม่ญาณีได้เลย แก่นที่หนึ่ง ความเข้าใจที่ถูกต้องตามพุทธธรรม เทวดาประจำตัวคือใคร และโชคลาภมาจากไหน เจริญพรลูกๆ เมื่อพูดถึงคำว่าเทวดาประจำตัว สิ่งแรกที่ลูกๆคิดถึงอาจจะเป็นเทพยดาผู้มีฤทธิเดช มีเครื่องทรงวิจิตรงดงาม คอยปกป้องคุ้มครองอยู่เบื้องบน ซึ่งความเชื่อเรื่องเทวดามีอยู่จริงในพระพุทธศาสนา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ทรงปฏิเสธการมีอยู่ของภพภูมิเทวดา แต่ทรงสอนให้เราเข้าใจถึงเหตุและผล ที่ทำให้เทวดามีอำนาจและมาคุ้มครองเรา ตามหลักธรรม เทวดาคือผู้ที่เคยเป็นมนุษย์ และได้สั่งสมบุญกุศลไว้ในสมัยเป็นมนุษย์ จนมีจิตใจผ่องใส เมื่อละจากโลกนี้จึงไปอุบัติในสวรรค์ชั้นต่างๆ เทวดาจะมีความยินดี และมีกำลังในการช่วยเหลือมนุษย์ผู้ที่ประพฤติธรรม ตรงกับคุณธรรมที่ทำให้พวกท่านได้เป็นเทวดา ดังนั้น เทวดาประจำตัวที่แท้จริง ก็คือคุณธรรมความดี ที่ลูกๆสร้างสมไว้เองนี่แหละ ศีลคือเกราะป้องกันอันแข็งแกร่ง เมตตาคือเกราะแก้วแห่งความรัก กรรมดีคือกำแพงแกนกลางที่แข็งแกร่งที่สุด องค์พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่าผู้ปกป้องที่ทรงอานุภาพที่สุด คือตัวเราเองที่ประกอบด้วยคุณธรรมต่างหาก เมื่อเราทำดี เทวดาชั้นสูง ผู้มีฤทธิ์อำนาจมากกว่า ก็จะลงมาคุ้มครองดูแลรักษา เมื่อเราแผ่เมตตา เทวดาในตัวเราก็จะมีรัศมีเปล่งประกาย นี่คือความเชื่อมโยงที่บริสุทธิ์ระหว่างมนุษย์กับเทวดา ท่านไม่ได้ลงมาช่วยเราเพราะคำอ้อนวอน แต่เพราะบุญกุศลและธรรมะ ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ ส่วนเรื่องของโชคลาภนั้น ในทางพุทธศาสนาไม่มีคำว่าบังเอิญ สิ่งที่เรียกว่าโชคดี หรือโชคร้าย ล้วนเป็นผลแห่งกรรมที่เราเคยทำไว้ในอดีตและปัจจุบันทั้งสิ้น ลาภหรือความสำเร็จที่เกิดขึ้น ก็คือรางวัลที่เราสมควรได้รับจากการกระทำที่มีคุณค่าของเราเอง
ดังนั้นการจะให้เทวดาประจำตัวช่วยเปิดทางทรัพย์และโชคลาภ ลูกๆต้องสร้างเหตุ คือการสั่งสมบุญกุศลให้ถึงพร้อม ซึ่งบุญกุศลหลักที่ทำให้เราเจริญรุ่งเรืองคือ ทาน ศีล ภาวนา การทำทานคือการเปิดช่องทางการไหลเวียนของทรัพย์ การรักษาศีลคือการรักษาทรัพย์ไม่ให้วิบัติ และการภาวนาคือการทำให้จิตใจสงบ และสามารถมองเห็นโอกาสแห่งลาภที่เข้ามาได้อย่างชัดเจน เมื่อบุญในตัวเราบริบูรณ์ เทวดาผู้คุ้มครองจึงมีช่องทาง มีกำลัง และมีความเต็มใจอย่างยิ่งในการอนุโมทนาบุญ และเปิดทางให้ผลแห่งความดีนั้น ปรากฏเป็นโชคลาภและความราบรื่นในชีวิตของเรา หัวใจสำคัญของแก่นนี้คือ หยุดอ้อนวอนพึ่งพา และเริ่มสร้างเทวดาที่ทรงอานุภาพที่สุดขึ้นมาด้วยมือของลูกเอง ด้วยการประพฤติตนอยู่ในธรรม แก่นที่สอง การสร้างบุญฤทธิ์ให้เทวดา การให้ทานเปิดประตูทรัพย์ และศีลห้าเกราะเพชรคุ้มครอง เจริญพรลูกๆ เมื่อเข้าใจแล้วว่า เทวดาประจำตัวมีความเชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออกกับคุณธรรมและบุญกุศลในตัวเราเอง ขั้นตอนต่อไปคือการลงมือปฏิบัติเพื่อเพิ่มอิทธิฤทธิ์ให้กับท่าน เพื่อให้เทวดาผู้เป็นเกราะป้องกันนี้มีกำลังมากพอจะช่วยดึงดูดโชคลาภและปัดเป่าอุปสรรค วิธีที่หนึ่ง การให้ทานคือการเปิดประตูแห่งทรัพย์ หลวงพ่อท่านสอนไว้ชัดเจนว่า อยากได้อะไรให้สิ่งนั้น อยากมีลาภต้องรู้จักให้ลาภ การทำทานเป็นการชำระจิตใจจากความตระหนี่ถี่เหนียว ซึ่งเป็นเครื่องกั้นขวางไม่ให้ความดีงามและความมั่งคั่งไหลเข้ามา การให้ทานไม่ได้หมายถึงการให้เงินทองจำนวนมากเท่านั้น แต่หมายถึงการให้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทน ให้วัตถุให้แก่ผู้ที่ควรให้ เช่น บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีศีล หรือแม้แต่การสงเคราะห์เพื่อนร่วมโลกผู้ตกทุกข์ได้ยาก การทำบุญด้วยปัจจัยสี่ การถวายสังฆทาน ให้อภัยทาน การให้อภัยเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นการปลดปล่อยพันธนาการทางใจ ทำให้จิตเป็นอิสระ เมื่อจิตเบาสบาย ก็พร้อมรับสิ่งดีๆ ให้ธรรมทาน การเผยแผ่ความรู้ที่เป็นประโยชน์ หรือการแนะนำให้ผู้อื่นทำความดี ทุกครั้งที่ลูกๆทำทานด้วยจิตบริสุทธิ์ พลังบุญนี้จะส่งผลให้เทวดาประจำตัวของลูกมีกำลังบุญที่เพิ่มขึ้น และจะทำหน้าที่เป็นเสมือนแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์ เปิดโอกาสทางการเงิน เปิดทางให้พบช่องทางทำมาหากินที่ไม่คาดคิด เพราะการให้ของเราได้สร้างวงจรแห่งการไหลเวียนของทรัพย์ขึ้นมาแล้ว วิธีที่สองการรักษาศีลห้าคือการสร้างเกราะเพชรคุ้มครองกายและทรัพย์ ศีลห้าไม่ใช่แค่ข้อห้าม แต่คือการกระทำที่สร้างความปลอดภัยให้กับเราในทุกมิติของชีวิต องค์พระพุทธเจ้าชงชี้ว่า ศีลนี่แหละคือเทวดาประจำตัวที่เราสร้างขึ้นได้เอง เป็นเกราะป้องกันที่เราสวมใส่ไว้ตลอดเวลา 1. ไม่ฆ่าสัตว์ทำให้เรามีอายุยืนสุขภาพแข็งแรง ซึ่งเป็นลาภที่สำคัญที่สุด 2. ไม่ลักทรัพย์ทำให้เรารักษาทรัพย์สินที่มีอยู่ได้ ไม่ถูกขโมย ไม่วิบัติทางการเงิน เทวดาย่อมคุ้มครองทรัพย์ของผู้มีศีล 3. ไม่ประพฤติผิดในกามทำให้ครอบครัวเป็นสุข ไม่เกิดเรื่องบาดหมางวุ่นวาย โชคลาภย่อมไม่รั่วไหล 4. ไม่พูดปดทำให้เราเป็นคนมีสัจจะ มีคนเชื่อถือ การค้าการงานราบรื่น เพราะคำพูดมีน้ำหนักและศักดิ์สิทธิ์ 5. ไม่ดื่มสุราของมึนเมา ทำให้เรามีสติปัญญาแจ่มใส ไม่ประมาท สามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญที่จะนำมาซึ่งลาภผลได้อย่างถูกต้อง ทุกครั้งที่ลูกๆตั้งใจรักษาศีล ลูกกำลังสวมเกราะให้กับเทวดาในตัวลูกเอง ซึ่งเกราะนี้จะช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี ศัตรูคิดร้ายย่อมพินาศ ภูตผีปีศาจไม่กล้ามารบกวน นี่คือพื้นฐานสำคัญที่สุดในการเปิดทางโชคลาภ เพราะเมื่อชีวิตปลอดภัย ทรัพย์สินไม่วิบัติ จิตใจไม่วุ่นวาย โอกาสและความเจริญรุ่งเรืองย่อมเข้ามาหาเองโดยอัตโนมัติ
แก่นที่สาม ธรรมะบทเดียวที่เทวดาประจำตัวรอฟัง การเจริญสติเปิดทางปัญญา เจริญพรลูกๆ แม่ญาณีได้บอกแล้วว่า ธรรมะบทเดียวที่เทวดาประจำตัวของลูกรอคอย ที่จะได้สดับรับฟังอย่างใจจดจ่อ นั้นหาใช่เสียงสวดจากริมฝีปากของเราไม่ แต่คือเสียงแห่งความสงบ ที่ดังขึ้นจากภายในจิตใจของเราเอง นั่นคือเสียงแห่งการตื่นรู้ คือการเจริญสติภาวนา ทำไมเทวดาจึงรอคอยธรรมะบทนี้ เพราะเทวดาก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ท่านอยู่ในภพภูมิที่สุขสบาย มีอายุยืนยาว แต่การจะหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารได้นั้น ต้องอาศัยปัญญา ซึ่งการสร้างปัญญาต้องทำในโลกมนุษย์ ที่มีทั้งสุขและทุกข์เป็นเครื่องฝึกฝน เมื่อมนุษย์ผู้เป็นลูกรักของท่านได้เจริญสติ ท่านก็จะได้รับอานิสงส์ได้ยิน ได้อนุโมทนาในธรรมนั้นด้วย และเป็นการสร้างบารมีให้กับตัวท่านเองด้วย การเจริญภาวนา คือการเสริมบุญฤทธิ์ขั้นสูงสุดให้กับเทวดาประจำตัวของลูก การภาวนาแบ่งเป็นสองส่วนหลักคือ 1. สมถภาวนา คือการทำให้จิตตั้งมั่น สงบ เป็นอารมณ์เดียว เมื่อจิตสงบแล้ว ย่อมเกิดพลังจิตที่เข้มแข็ง การอธิษฐานจิตของเราจะมีน้ำหนัก มีความศักดิ์สิทธิ์ และมีโอกาสสำเร็จได้โดยฉับพลันทันที เพราะเทวดาที่คุ้มครองเราย่อมเต็มใจและเต็มกำลังที่จะช่วยให้เราสำเร็จตามคำอธิษฐานอันเป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม 2. วิปัสสนาภาวนา คือการกลับมารู้ลมหายใจ การรู้เท่าทันอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงในปัจจุบันขณะ การทำวิปัสสนาไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของใครอื่น แต่เพื่อปลุกเทวดาแห่งปัญญาในตัวเรา เมื่อลูกๆเจริญสติอยู่เสมอ จิตจะมีความใสสะอาดเหมือนกระจกเงา ทำให้เทวดาประจำตัวสามารถส่งสัญญาณ การชี้ช่องทางหรือการเตือนภัยให้ลูกรับรู้ได้ง่ายขึ้น โชคลาภหรือโอกาสที่ดีงาม มักเข้ามาในรูปของความคิดแวบแรก ลางสังหรณ์หรือความรู้สึกมั่นใจที่เกิดขึ้นในจิตที่สงบเท่านั้น การนั่งสมาธิเพียงวันละ 5-10 นาที และการเจริญสติในชีวิตประจำวัน เช่น การรู้ตัวในขณะเดิน ยืน นั่ง นอน พูด คิด จะทำให้ลูกสามารถควบคุมโชคชะตาได้ด้วยตัวเอง เพราะลูกจะมีปัญญามองเห็นเหตุของทุกข์ และสามารถเลือกการกระทำที่จะนำมาซึ่งผลดี หรือโชคลาภได้อย่างไม่ผิดพลาด เทวดาจะเปิดทางทรัพย์ได้ ก็ต่อเมื่อเรามีปัญญาที่จะรับทรัพย์นั้นไว้ไม่ให้วิบัติ และใช้ทรัพย์นั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด การเจริญสติภาวนาจึงเป็นการสร้างปัญญาให้พร้อมรับโชคลาภที่ยั่งยืนนั่นเอง แก่นที่ 4 วิธีขอพรและอธิษฐานจิตที่ทรงอานุภาพที่สุดในสามโลก การเชื่อมพลังงานกับเทวดา เจริญพรลูกๆ เมื่อเราได้สั่งสมบุญกุศลด้วยทาน ศีล และภาวนาแล้ว เราก็พร้อมที่จะขอพรและอธิษฐานจิตให้เทวดาประจำตัวของเรามีช่องทางในการช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่ การขอพรในทางพุทธธรรม ไม่ใช่การอ้อนวอนแบบไร้เหตุผล แต่คือการประกาศเจตจำนงแห่งความดีงามที่ได้สร้างไว้ และการเชื่อมพลังบุญเข้ากับท่าน เคล็ดลับการอธิษฐานจิตที่ทรงอานุภาพสูงสุดคือ 1. ตั้งจิตให้สงบและบริสุทธิ์ ก่อนการอธิษฐานควรสวดมนต์ ทำสมาธิ แผ่เมตตา ให้จิตใจสงบเยือกเย็น ปราศจากความโลภ ความโกรธ ความหลง เมื่อจิตมีคลื่นความถี่ที่บริสุทธิ์ การอธิษฐานก็จะส่งไปถึงเทวดาได้ง่าย และมีพลัง 2. กล่าวคำอธิษฐานแบบมีเป้าหมายที่ชอบธรรม คำขอควรเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม คือ ขอในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลทั้งหมดที่ได้บำเพ็ญมานี้ แด่เทวดาผู้รักษาคุ้มครองตัวข้าพเจ้า ขอท่านได้อนุโมทนาบุญนี้ และมีกำลังบุญที่เพิ่มขึ้น เป็นการเสริมพลังให้ท่านก่อน ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดเมตตาสงเคราะห์ให้ความปรารถนาอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมของข้าพเจ้า ในเรื่อง ระบุเป้าหมายที่ชัดเจน เช่น ขอให้กิจการค้าขายราบรื่น มีโชคลาภจากการทำงานโดยสุจริต จงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีด้วย เป็นการอ้างคุณพระรัตนตรัยเป็นประธาน และระบุเจตจำนงที่ชัดเจน 3. อธิษฐานเพื่อผู้อื่นด้วย การขอพรที่ทรงพลังที่สุดคือ การขอเพื่อประโยชน์ส่วนรวม หรือการขอเพื่อผู้อื่นก่อนเสมอ เมื่อเราแผ่เมตตาให้ผู้อื่นและเทวดาทั้งหลายก่อน เทวดาประจำตัวของเราจะยิ่งปีติยินดี และจะช่วยส่งเสริมให้ความปรารถนาของเราเองสำเร็จได้ง่ายขึ้น เทวดาทำงานอย่างไรในการเปิดทางโชคลาภ ชี้ช่องทาง ท่านจะใช้ญาณและพลังจิตส่งความคิดดีๆ แนะนำทางเลือกที่ถูกต้อง หรือจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ที่นำไปสู่โอกาสทางการเงินที่ดี เช่น การพบคนดี การได้ข้อมูลที่สำคัญ ปัดเป่าอุปสรรค ท่านจะช่วยบรรเทา หรือเบี่ยงเบนเหตุร้ายหรืออันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น ให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย เพื่อที่เราจะมีเวลาและกำลังกาย กำลังใจในการทำความดีต่อไป เปิดทางมนุษย์ ท่านจะดลใจให้ผู้คนรอบข้างเกิดความเมตตา อยากช่วยเหลือ อยากสนับสนุน อยากอุดหนุนกิจการของเรา คำขอของเราจึงมีน้ำหนัก มีความศักดิ์สิทธิ์ และมีโอกาสสำเร็จ เพราะการช่วยเราให้สำเร็จตามคำอธิษฐานนั้น ก็ถือว่าเป็นการที่เทวดาได้ทำงาน สนองคุณพระรัตนตรัยด้วยในตัว เป็นการสร้างบารมีให้กับตัวท่านเองเช่นกัน ลูกๆจำไว้ว่า บุญคือเชื้อเพลิง การอธิษฐานคือเข็มทิศ ที่ชี้ให้เทวดาประจำตัวรู้ว่า ควรจะใช้พลังบุญนั้นไปในทิศทางใด
แก่นที่ 5 สัญญาณจากเทวดาประจำตัว และวิธีรับโชคลาภอย่างยั่งยืน การใช้ปัญญาในการจัดการทรัพย์ เจริญพรลูกๆ เมื่อลูกได้สร้างบุญฤทธิ์ให้เทวดาประจำตัวอย่างต่อเนื่องแล้ว ลูกอาจเริ่มสัมผัสได้ถึง สัญญาณการทำงานของท่าน สัญญาณเหล่านี้มักมาอย่างเงียบๆ ไม่ได้เป็นปาฏิหาริย์ที่หวือหวา แต่มักเป็นความราบรื่นในชีวิตประจำวัน สัญญาณที่เทวดาประจำตัวกำลังเมตตาเปิดทาง เรื่องราบรื่นผิดปกติ ทำอะไรก็เหมือนมีคนมองไม่เห็นคอยช่วยเหลือ คอยนำทางอยู่ตลอด ติดขัดอะไรก็เหมือนมีทางออกมาให้เห็นเสมอ ลางสังหรณ์แม่นยำ มีความคิดแรกมักจะถูกต้อง มีความรู้สึกมั่นใจในเรื่องสำคัญ เช่น การตัดสินใจเรื่องงาน การลงทุน หรือการหลีกเลี่ยงภัยบางอย่าง พบกัลยาณมิตร มีคนดีๆเข้ามาช่วยเหลือ สนับสนุน มีคนเมตตาอย่างไม่คาดคิด จิตใจสงบผ่องใส แม้มีปัญหาเข้ามา ก็สามารถรับมือได้อย่างมีสติ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ตื่นตระหนก ซึ่งความสงบนี้เองคือลาภอันประเสริฐสุด การรับโชคลาภอย่างยั่งยืนตามหลักธรรม เมื่อโชคลาภหรือทรัพย์สินเข้ามาถึงมือลูกแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า คือการจัดการทรัพย์ด้วยปัญญา มิฉะนั้นแล้ว โชคลาภนั้นอาจจะอยู่กับเราไม่นาน เพราะพระองค์ทรงสอนเรื่องอริยทรัพย์ และโภคทรัพย์ คือทรัพย์ทางโลกควบคู่กันไป 1. ไม่ประมาท อย่าหลงระเริงกับโชคลาภที่ได้มา อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ควรดำรงชีวิตอยู่ด้วยความพอเพียงและมีสติ เพราะทรัพย์เกิดจากกรรมดีของเรา หากประมาทกรรมไม่ดีก็จะเข้ามาให้ผลได้ 2. แบ่งทรัพย์ให้ถูกส่วน การใช้ทรัพย์ตามหลักธรรมจะทำให้โชคลาภไม่รั่วไหล และเป็นการรักษาบุญที่นำมาซึ่งทรัพย์นั้นไว้ ส่วนที่ 1 ใช้เลี้ยงตนและครอบครัวอย่างมีความสุขตามอัตภาพ ส่วนที่ 2 ใช้ประกอบการงาน หรือลงทุนในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อให้ทรัพย์งอกเงย ส่วนที่ 3 เก็บออม ไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน หรือเป็นทุนสำรองในอนาคต ส่วนที่ 4 บำเพ็ญบุญและสงเคราะห์ญาติมิตร การแบ่งทรัพย์ไปทำบุญ อุทิศให้เทวดาประจำตัว หรือช่วยเหลือผู้ที่ควรช่วย เป็นการเติมน้ำมันให้กับบุญฤทธิ์ของเรา และเทวดาอย่างต่อเนื่อง ทำให้วงจรโชคลาภไม่ขาดสาย การทำบุญอุทิศให้เทวดา คือการแสดงความเคารพและกตัญญูต่อท่าน ซึ่งจะทำให้ท่านรู้สึกผูกพันและมีกำลังใจในการคุ้มครองดูแลเรายิ่งขึ้น การแบ่งทรัพย์ไปสร้างบุญจึงไม่ใช่การเสียเปล่า แต่คือการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนเป็นความสุข และความมั่นคงในชีวิตที่ยั่งยืน
แก่นที่ 6 การเป็นที่พึ่งแห่งตน และเทวดาที่แท้จริง เจริญพรลูกๆที่รักของแม่ญาณี เราได้เดินทางมาถึงบทสรุปของเรื่องราวอันลึกซึ้งของการเชื่อมโยง ธรรมะ เทวดาประจำตัว และโชคลาภกันแล้ว แม่ญาณีอยากให้ลูกๆจำไว้ว่า อัตตาหิอัตตาโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นี่คือหัวใจของพระพุทธศาสนา เทพเทวดาทั้งหลายจะมาช่วยเหลือเราได้ ก็ต่อเมื่อเราเป็นคนมีคุณภาพ ที่น่าเคารพ น่าอนุโมทนาบุญ จงเปลี่ยนความเข้าใจให้กลายเป็นการกระทำที่จับต้องได้ 6 ประการนี้ 1. เข้าใจเทวดาประจำตัวที่ทรงอานุภาพที่สุด คือคุณธรรมที่ประกอบด้วย ศีล เมตตา และกรรมดีในตัวเราเอง 2. ให้ทาน เปิดประตูแห่งทรัพย์ ด้วยการให้อย่างสม่ำเสมอ เป็นการสร้างวงจรแห่งความมั่งคั่ง 3. รักษาศีล สวมเกราะเพชร ป้องกันกาย และทรัพย์ ด้วยศีลห้าที่บริสุทธิ์ 4. เจริญสติภาวนา สร้างปัญญา ซึ่งเป็นธรรมะบทเดียวที่เทวดารอฟัง ด้วยการทำสมาธิและเจริญสติในชีวิตประจำวัน 5. อธิษฐานจิตที่ชอบธรรม เชื่อมพลังบุญกับเทวดา ด้วยการอุทิศบุญให้ท่านก่อน และประกาศเจตนาในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรม 6. จัดการทรัพย์ด้วยปัญญา เมื่อมีโชคลาภเข้ามา จงใช้ทรัพย์อย่างไม่ประมาท และแบ่งทรัพย์ไปทำบุญต่อบุญ เพื่อให้วงจรโชคลาภยั่งยืน ลูกๆทุกคนไม่ได้อยู่คนเดียว เทวดาประจำตัวคอยดูการกระทำของลูกอยู่เสมอ การทำความดีของลูก คือพลังวิเศษที่ทำให้ท่านมีฤทธิ์อำนาจในการเปิดทางทรัพย์ เปิดทางบุญ และเปิดทางชีวิตให้ลูกพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ขอให้ลูกๆ เริ่มต้นการเดินทางใหม่ ตั้งแต่วินาทีนี้ ด้วยการตั้งใจมั่นที่จะรักษาศีลเพียงหนึ่งข้อก่อน หรือจะลองนั่งสมาธิเพียง 5 นาทีต่อวันก็ได้ อย่ารอช้าที่จะสร้างบุญฤทธิ์ให้กับตนเอง และเทวดาผู้คุ้มครอง เมื่อใดก็ตามที่ลูกรู้สึกท้อแท้ จงระลึกถึง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และระลึกถึง เทวดาในตัวที่ลูกได้สร้างขึ้นมา ขออำนาจ บุญกุศล และพลังแห่งธรรมจงคุ้มครองลูกๆทุกท่าน ให้มีสติ มีปัญญา มีโชคลาภ และความสุขความสงบในชีวิตตลอดไป เจริญพร